ชื่อพันธุ์อะไรคะนี่สวัสดีค่ะ
ฮะ
ราคาแพงไหมคะนี่
อันนี้ลูก เด่นพิบูลครับน้ำเชื้อกรมปศุสัตว์
โอ้
เจ้าตัวนี้ชื่อแสนรักครับอายุสามปีสองเดือน
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่ม รับผสมจริงแล้วครับหน้าฟาร์มหนึ่งพันบาทผสมเพื่อเกษตรกร
อ๋อ ค่ะ
ถ้าของใครขึ้นวันนี้ ที่อยู่ในงานเนี้ยเอามาได้เลยผสมให้ฟรี
เอาเอาเอากระบือมานี่เลย
แมนครับ
ไว้ โอ้ ใจดีไหมนี่ใจดีไหมคะ
ใจดีครับใจดี แสนรู้โตด้วยพันธุกรรม
ไม่ไม่ตื่นคน อ๋อ
เชื่องด้วยพันธุกรรมครับ
เหรอ โอ้ ตัวละเป็นล้านเนี่ยนี่เนาะ
ครับผม
ฟาร์มอยู่ไหนคะนี่
ฟาร์มอยู่หนองกระตองครับ
หนองกระตอง โอ้
ชื่อฟาร์มกันจันแก้มฟาร์มครับ
โอ้ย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 ย่านเด้มันตื่นคนไหมนี่ มันจะวิ่งไหมนี่ <laughs> มันจะตื่นบ่ กระตื่นแท้ โอ้โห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  แต่มันเล่นแท้ น่าจะหิวน้ำเลยเนี่ย
ช่วงนี้นะครับก็ ผ่านไปแล้วประมาณห้านาทีนะครับก็ ศรีตรังนะครับนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในห้านาทีแรกนะครับ นะครับตอนนี้นะครับในสนามก็คู่ขี้สูสีครับอ่าถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยถูกคู่ห้าห้าสี่สามสองแยกกันรอครับอันนั้นคือมวยนะฮะอันนี้ฟุตบอลนะมันลูกกลมๆฮะสามนาทีสามลูกฮะ อ่าเป็นกันได้เลยนะครับอันนี้ครับบ้านพี่เมืองน้องนะอ่าถือว่าเป็น มิตรภาพที่ ถือว่าสุดยอดจร นะครับ แต่ละทีมส่งเข้าแข่งขันนะครับจะมีเรทอายุนะครับนะเราก็เล่นด้วยมิตรภาพนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับอายุวัยนี้แล้วนะครับก็ถือว่าสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับต่อไปครั้งที่สองเราจะ จัด เกือบจะทุกปีนะครับ
แม่ตา
ในงานนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากนายกรัฐวุฒิบุตรราชนะครับนายกอบตอุ่มดันของเรานะครับ
ชิกแมวกับย่าในเนี่ยเหมือนกันอยู่บ่ แล้วแต่คนจะเรียก
จะมีพิธีมอบรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยและก็เงินรางวัลต่างๆนะครับได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับ
บ่ แล้วมาเป็นเอ ย่า
ท่านนายกรัฐวุฒิบุญราชครับในงานนี้นะครับต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทุกทีมนะครับเข้าถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายก็ถือว่าทำหน้าที่ของท่านได้สุดยอดแล้วจริงๆนะครับนอกนั้นก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับตอนนี้นะครับก็ ตีต่างนะครับนำไปแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับสกอร์ไม่สำคัญนะครับหากสปิริตนักกีฬาของท่านนะครับคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของอำเภอบุษมันของเราที่จะ ร่วมเล่นนะครับถือว่าท่านมาร่วมประเพณีนะครับของอำเภอบุษบานของเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับทีมจากอำเภอบัวแก้วทีมพญายักษ์นะครับ ถือว่าท่านมีสปิริตนะครับปีต่อไปเราก็จะเชิญท่านมาอีกนะครับขอให้ท่านมีสปิริตนะครับในการเป็น นักกีฬาที่ดีและก็มีส่วนร่วมนะครับ โอ้โหนะครับสำหรับผู้ตัดสินนะครับก็ผ่านการอบรมการเป็นผู้ตัดสินมาอย่างดีนะครับสำหรับนักกีฬานะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับอาจจะผิดพลาดกันบ้างก็ถือว่านะครับเอาไว้ให้กันนะครับอ่า เราต้องมีสปิริตของนักกีฬาที่ดีนะฮะที่เป็นสิ่งสำคัญท่านนายกรัฐวุฒิบุตรราชนะครับท่านอยากสร้างนะครับอำเภอบุตรมันของเรานะครับให้เดินต่อไปในการการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ ในงานนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้จัดการทีมทุกทีมที่ส่งร่วมเข้าการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เรามาแล้วนะครับที่ไปหาทุกคนตกรองภาคต่อครับ ครับแล้วมาพบกันนะครับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับ